อ่ะอันนี้ซ่อมแอมที่เป็น P channel อย่างเดียวนะฮะ วงจรนี้ก็ไปหา ตามเน็ตแต่พอดีตัวนี้ เขียนไว้ให้แล้วนะ นี่เพื่อนช่างเขียนมาให้ วัดเลยครับถอดมาก่อนเลยรู้ว่าเสีย อ่า วัดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่ามันยังไม่เสีย สายมิเตอร์ไม่ดี อ่า เอาใหม่เอาใหม่ พวกนี้ยังไม่เสียเยอะ อ่ะ อ่ะขึ้นสุดเสียหนึ่งตัวนะตัวนี้ ไดนี่ก็ถอดออกมา ไม้ไม้ดำๆนี่ก็ ยังไม่เห็นค่าอะไรเห็นอะไรนะ นะ เดี๋ยวถอดออกมาก่อนนะเพราะว่า มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เราให้ดูค่าอะไรได้ นะ มันก็ใส่ตามไปละกัน เดี๋ยวถอดออกมาก่อน นะเดี๋ยวดูต่อในผมถอดอะไรตอนนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ เพลทพังก็ อย่าลืมนะมันจะมีแรงไฟ นะ สมมติว่าเกจมันช็อตเนี่ยมันจะมีแรงไฟย้อยไหลย้อนมายังทาเมเตอร์ไดพัง อยู่นะตรงนี้ วัดดูไดกันด้วยนะมันเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะพังมากแล้วรัก C boost พังแล้ว อ่าเนี่ย C frequency เนี่ยเริ่มบวมแล้ว บวมเนื่องจากเวลาเอาพุทแตกระเบิดปุ๊บเลยจะมีแรงไฟย้อน กลับเข้ามานะ นะตรงนี้เป็น R R feedback นะนี่เป็น C boost นะนะ R isolate อยู่นี่นะฮะ แรงไฟมันจะทำให้ C ตัวเนี้ย ระเบิดได้นะเพื่อไฟมันเข้ามาหลายโวลต์นะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีนี้ก่อนละกันนะเนี่ยบวมแน่ๆเปลี่ยนแน่ๆอ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเป็นโคตันห้าโวลต์ สีนี่ค่ามากเบสมากค่าน้อย <coughs> เบสน้อยนะอ่ะพวกนี้จะเปลี่ยนตามนู้นไปก่อน ไฮเตอร์สองตัวนี้ช็อตด้วยนะ โทษทีไดโอดช็อตนะ สี่หนึ่งสิบแปดไอ้ทีเนอร์ช็อตที่ทำหน้าที่ กันไม่ให้แรงไฟที่ไป bias กับ gate มันทะลุเกินไปนะเพราะ MOSFET ต้องการแรงดันไม่ต้องการกระแส และไดนี่ก็พังด้วย นะ พวกนี้อ่ะเดี๋ยวดูต่อนะฮะ ไม่งงเนาะ MOSFET พังไดก็ต้องพังองค์อาพวกนี้ต้องพังเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนค่อยว่ากัน นะครับ อ่ะตอนนี้ แผงที่เราเทสเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วกับเฟสที่เราใส่ บนท่อซิงเรียบร้อยแล้วนะ นี่แล้วก็เดินไฟบวกลบกาวชุดที่เราเตรียมไว้จะซ่อมเนี่ยนะเตรียมใส่ ก็ออกไปจากชุดนี้นะจะมีสวิตช์แล้วก็มีปีอยู่ก็มีชุด หลอดผมอยู่ตรงนู้นนะฮะ อ่ะ นี่เราไปดูของเรานี่ต่อนะ เงื่อนไขเหมือนเดิมต้องมีไฟออกมานะฮะเปิดปึ๊บโอเค ไฟบวกมีไฟลบมี นะฮะ โอเคนี่ปล่อยเสียงเข้าไป คงจะไปโดนสักอย่างนะแต่ปินมันสักครู่คงจะเป็นขากราว ก็เป็นอันว่า เสร็จการเทสแผงได้แล้วก็บอร์ดตัวนี้ที่เป็น P Channel นะ วงจรนี้ <coughs> ก็เพื่อนช่างเขียนไว้ให้นะ นี่ใครจะไปเขียนซิมก็ได้มีให้เยอะเดี๋ยวจะแนบลง YouTube ให้ พอศึกษาไปเป็นแนวกันผมก็ไม่รู้ทุกอย่างนะฮะอันนี้เดี๋ยวก็จะต้องถอดออก นะ มันพร้อมแล้วเราก็ต้องนำลงเครื่อง เพื่อ ส่งงานให้ลูกค้านะไม่ต้องไปเทสแล้วเพราะว่า ทำมาเยอะแล้ว มองก็รู้แล้วอะไรเป็นไรนะฮะ เราจะนำโมดูลนี้ เอามาทางนี้ นะฮะ อ่ะไม่เป็นไร ก็จะมี พนักงานใส่อ่ะยัดลงท่อ เทสเสียงนะฮะ เรานี้แค่นี้จบนะครับ เป็นของตระกูลตัวนี้ อ่ะเป็นอันจบ เดี๋ยวมาดูจับประกอบเสร็จเดี๋ยวให้ลองเสียงอีกทีนะครับ ตอนนี้บอร์ดโมดูลที่เรา ทำกันมาสักครู่นะฮะ ฝั่งไหนเสียไม่รู้เมื่อสักครู่ฝั่งนี้ไหมเอ่ยฝั่งนี้เนาะ นี่ใส่ไปแล้วนะฮะ ก็มีการลอง สองฝั่งก็ต้องปกตินะฮะ เราเลือกใช้ลำโพง ดอกเดียวกับสัญญาณทั้งเส้นนะครับเพื่อไม่ให้ประสาทแบ่งแยกหลายอย่างว่า เดี๋ยวสัญญาณไม่เท่ากันแล้วลำโพงดังไม่เหมือนกันนะฮะจะใช้ข้างเดียว อ่ะตอนนี้ปกติแล้ว ตัวนี้ออกแบบแม้กระทั่ง ไฟ วี ยู ก็จับเช็คลำโพงมาข้างเดียวเองประหยัดมาก นะฮะ เขาทำมา แผงเดียวจำถึงกันประหยัด เด็ดมากนะฮะอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอันจบนะครับ